นี่คือสถานที่ที่สายมูแท้ๆไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะลงหน้าหน้าทองสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ตัดเวรตัดกรรมกับพระอาจารย์สักการะขอพรพระศิวลีองค์ใหญ่ลอดโบสถ์พระราหูดูถ้ำนาคาอันงดงาม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สบายใจสายมูพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่วัดใหม่สุปดิษฐาราม วัดนี้ถูกพูดถึงมาโดยตลอดในเรื่องของความงดงาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด ไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาค พระนอนองค์ใหญ่ พระศิวลีองค์ใหญ่ รวมไปถึงโบสถ์สีทองหลังงามและพิธีกรรมต่างๆ ตามความเชื่อความศรัทธาของเหล่าศิษยานุศิษย์พระอาจารย์เต่า วัดใหม่สุประดิษฐารามจะอยู่ติดกับวัดกลางบางแก้วนะเพื่อนๆ ซึ่งจะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะ โดยตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในชื่อวัดใหม่ริมจวน ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นวิษณุนาถนิพาธรได้ทรงสร้างอุโบสถวิหารสถูปและมณฑปพระอีกคู่หนึ่ง ซึ่งได้ใช้ชื่อว่าวัดใหม่สุประดิษฐารามมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อเข้ามาถึงวัดสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะมองเห็นมาแต่ไกลคือหลวงพ่อเสวยสุขมงคลปฐมชยาวัฒน์หรือหลวงพ่อใจดีเป็นพระนอนปางเสวยสุขขนาดความยาว ยี่สิบห้า เมตรประดิษฐานอยู่บนอุโบสถทองคำโดดเด่นมองเห็นมาแต่ไกลสร้างในสมัยพระครูปฐมชยาภิวัฒน์ก็คือเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับเพื่อนๆด้านหน้าพระอุโบสถจะประดิษฐานท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่องค์ให้เราได้กราบขอพรก่อนที่จะไปยังจุดต่างๆของทางวัด เมื่อเดินเข้ามาด้านขวามือจะมองเห็นวิหารซึ่งประดิษฐานพระศิวลีองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักกว้าง เจ็ด เมตร สูง สิบสอง เมตรหล่อด้วยทองเหลืองเป็นพระประธานในวิหารสีทองเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ที่ทำการค้าขายเชื่อว่าการสักการะพระศิวลีจะช่วยเสริมสร้างโชคลาภเงินทองและความเจริญรุ่งเรือง ภายในวิหารยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายเช่นหลวงปู่เป้าหลวงปู่ผูเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัด ภายในวิหารแห่งนี้เพื่อนๆยังพบกับเหล่าศิษยานุศิษย์พระอาจารย์เต่าจากทั่วสารทิศเข้าแถวลงหน้าหน้าทองกันอย่างคับคั่งเป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าวิหารก็ยังมีพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณให้เพื่อนๆเข้าไปสักการะขอพรลอดท้องช้างเอราวัณเสริมสิริมงคลกันได้ครับ เดินถัดมาอีกหน่อยพบกับอุโบสถสีทองสะท้อนกับแสงแดดโดดเด่นภายในมีพระราหูให้เพื่อนๆได้ลอดใต้โบสถ์พระราหูซึ่งมีความเชื่อกันว่าการลอดพระราหูจะช่วยเสริมสิริมงคลล้างเคราะห์ลบดวงชะตาและนำพาโชคลาภมาให้โดยเฉพาะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนการลอดพระราหูถือเป็นส่วนหนึ่งของพิธีบูชาที่นิยมตามความเชื่อของแต่ละบุคคล หน้าพระอุโบสถแห่งนี้จะหันหน้าไปทางแม่น้ำท่าจีนนะครับเพื่อนๆ เดินมาทางหน้าโบสถ์จะพบกับเหล่าพญานาคตระกูลต่างๆให้ลูกหลานสายยานพญานาคได้เข้าไปชมความงดงามและเข้าไปกราบขอพรกันได้เลยครับโดยเฉพาะในถ้ำพญานาคงดงามมากเพื่อนๆต้องได้ไปเห็นกับตาตัวเองจริงๆครับ สำหรับวัดนี้สายมูไม่ควรพลาด มีที่จอดรถให้เพื่อนๆที่ขับรถมาเอง อยู่ใกล้กรุงเทพมูจบครบในวัดเดียววันเดียว เพื่อนๆที่มีสถานที่ หรือวัดสวยวัดดังวัดไม่เป็นที่รู้จัก อยากให้สบายใจสายมูเข้าไปเก็บภาพมาฝาก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์ปักหมุดกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญและเผยแผ่เรื่องราว และสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป สำหรับวันนี้สบายใจสายมู มูในแบบสบายใจ สวัสดีครับ